สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาจากร้านเบิ้ลมอไซค์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ วันนี้จะพามาชมคลิปรอบคันนะครับของ Royal Enfield Interceptor หกห้าศูนย์ นะครับ สีเทา หรือเรียกสีนึงว่าสีโครมนะครับ คันนี้รุ่นปีผลิตปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับรถตัวจริงนะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ สี่พันหกร้อย โลแท้ๆเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานหรือมองหารถออกทริปอยู่นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ผมขอนำเสนอในราคาดีๆไปเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ คันนี้เงินดาวใช้อยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์ สองศูนย์หนึ่งห้า ฝากไปติดตามมาด้วยนะครับ เรามีอัปเดตลงรถเกือบทุกวันนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะออกรถนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะมาชมรถตัวจริงสามารถมาชมได้ที่ร้านเราเลยนะครับ อยู่ถนนสุขสวัสดิ์ หกสิบสองทับสอง เลยขึ้นมา สองร้อย เมตร อยู่ทางด้านซ้ายมือติดกับถนนใหญ่เลยนะครับ ทางร้านเราเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดแล้วนะครับ รถดูดีพร้อมใช้งานนะครับ ถ้ามองหารถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ